ออกศึก <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวฝนตกเช้า ฝนตกเมื่อวานนี่หน่อไม้คือสิขึ้น แล้วจะไปส่องหน่อไม้กัน มาเบิ่งพี่น้องมา หาหน่อไม้เนาะ อันนี้ก็สิเอาไปต้มมั้ง พอต้มไปนี่ พอแล้วล่ะ จ่งไว้ก็สิแก่ถิ่มซื่อ นะครับ ใส่นี่นะ นี่ละบ้าง โอ้ นี่ บ่ยาวหลายก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง เอ็ดจั่งซี้หลายอยู่ ขายโลละ 10 บาท มีคนซื้อบ่เนาะ นี่ ถ่ายกะบ่กล้องปานใด ถ่ายกะนำก็ไฟหน่อไม้กองไว้ใส่กะนำมาส่องเบิ่ง สลับกันไป โอ้ หน่อนี่คือยาวแท้ หน่อนี่คือยาวแท้พี่น้อง ยาวหลายก็หักโลดแล้วเนาะ ปก นี่ เผาตัว ซุปก็ได้ แกงต้มกินกับป่นกับแจ่วก็ได้หมดละ พอละ ตั้งแต่เอาไว้ถ้ากินมื้อหน้า เดี๋ยวเอาอันนี้เนาะ ไผ่เลี้ยงเด้อนี่ ไผ่เลี้ยง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งไผ่กิมซุง บัดนี้ไปเบิ่งอันหน่อกิมซุง เพราะว่าหน่อไผ่เลี้ยงได้แล้ว ขึ้นแล้วก็นี่ กิมซุงปลูกอยู่อันสนามไก่ปลูกแค่สามต้น อยู่นาอีกห้าหกต้น ห้าหกกอ บ่ทันไปเบิ่ง ครับ บ่แม่นปานใด อ๋อ ใหญ่อยู่เด้อ อันนี้อยู่ ก็เต้านี่เอาอยู่บ่เนาะ โอ้ อันนั้นคือหักวะ โอ้ บ่หักดอกเนาะ มันอันนี้ หลายหน่อจ้ะครับพี่น้อง หลายหน่ออยู่ มันยังขึ้นบ่สูงเนาะ รอให้ เอา มันเสียหน่อย มันหวานเด้ ใต้ดินนั่นสิมันหวานปะ ใต้ดินสิมันหวานเด้พี่น้อง นี่มันกำลังแทงขึ้นมาสิ ส่ำหน่อนางดินพอแล้วนี่ เอาต่อคนสับบ่แม่น อ่ะ บ่ทันได้ยาว เอาแต่เต้าต้มกินกับป่นแมงดา ป่นแมงดาใส่ปลาเข็ง ต้นเฮา โอ้ มันสิหลายหน่ออยู่พี่น้อง สิหลายหน่ออยู่ ปลดออกได้หนึ่งไก่เคีย เอาหน่อกลางแล้ว สองฟองบ่เอาดอก ต้องทำให้รอบนะครับ ทำข้างเดียวไม่ได้ ทำให้รอบ ไม่งั้นมันก็หักไม่ได้นะครับ โอ้ ถึงนอนอ่ะ ที่อยู่ใกล้กันตายนะดู กินกันด้วยวะนี่ หักเลย <laughs> ขาว เวลาต้มนี่หวานหวานพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งครับพี่น้อง นี่หยังดอก โอ้โห เสียนอนนี่ โอ้โห อยู่ว่าเสียนอนนี่ โอ้โห ถ้าได้ขึ้นสูงก็ขุดยาก ตัวนี้มีดินถม เอาตัวนี้ถม ขาจั๊วะ อาทิตย์ละเทื่อไป เฉลี่ย อาทิตย์ละเทื่อ อันนี้กิมซุงนี่ กิมซุง มันสิหน่อหวาน ต้มแล้วมันสิหวาน ซุมนี่ไผ่เลี้ยง อันนี้กิมซุง พอได้เฮ็ดกินง่ายพี่น้อง แล้วบางครั้งจะไปขาย 10 บาทบ่นี่ฮะ กิโลละ 10 บ่ ยังบ่ขายละ มื้อนี้เฮ็ดกินซะ เผาสุกนำ โอเค